พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม1ซามูเอลบทที่16ข้อที่7บันทึกว่า แต่พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขาด้วยเราไม่ยอมรับเขาเพราะพระเจ้าทอดพระเนตรไม่เหมือนกับที่มนุษย์ดูมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจข้อคิดจากพระวจนะมองคนอย่างพระเจ้ามอง 1. พระเจ้ามองจิตใจในขณะที่มนุษย์มองและตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอก 2. อย่ากลัวการตัดสินจากมนุษย์เพราะนั่นไม่ใช่บรรทัดฐานสูงสุดของชีวิตหากมั่นใจว่าภายในเราดีพระเจ้าย่อมมีช่วงเวลาแห่งการยกชู 3. จงกลัวที่จะตัดสินมนุษย์เพราะหากภายในเขาดีเกรงว่าเราจะต่อสู้กับพระเจ้า 4. สวมสายตาคู่เดียวกับพระเจ้าในการมองคนและมองตนเองขอพระเจ้าอวยพรค่ะ